สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่ เมตตากดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหมัดเพชรยนต์นะครับจะมารีวิวนะครับ Toyota Fortuner Legender นะครับมีทั้งตัว 2.4 และตัว 2.8 นะครับปี 2021 นะครับสำหรับนะครับรถ Toyota Fortuner Legender ที่บริษัทยนต์เรานะครับเป็นรถของบริษัท Toyota เลยนะครับซึ่งทางบริษัทยนต์เราซื้อนะครับมาจาก Toyota เลยนะครับเป็นรถนะครับป้ายแดงนะครับเป็นรถป้ายแดงรถจอดโชว์นะครับรถ demo นะครับลูกค้านะครับซื้อไปนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับรถทุกคันยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับโตโยต้านะครับ5ปีนะครับ5ปีเต็มนะครับหรือนะครับ150,000โลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอภิยนต์ก็นะครับจะพานะครับ FC พาท่านผู้ชมนะครับพาผู้ติดตามนะครับรับชมนะครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender นะครับ เป็นตัว 2.8 Sigma 4 นะครับที่วันนี้ผมอภิยนต์จะรีวิวนะครับให้รับชมกันนะครับสำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ Toyota Fortuner Legender นะครับบอกเลยนะครับที่ทางบริษัทยนต์เรานะครับมีรถนะครับพร้อมเลยนะครับมีรถพร้อมเลยไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอ 2-3 เดือน 4 เดือนนะครับทางบริษัทยนต์เรานะครับมีรถนะครับพร้อมนะครับพร้อมเลยนะครับสำหรับนะครับลูกค้าที่กำลังมองหานะครับ Toyota Fortuner Legender นะครับ รถนะครับที่บริษัทยนต์เรานะครับมีจอดรอนะครับทำเรื่องเสร็จนะครับอนุมัตินะครับสามารถรับรถนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อเงินสดนะครับก็มีรถเลยนะครับพร้อม นะครับรับรถกลับทันทีนะครับรถทุกคันยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับโตโยต้า5ปีหรือ 150,000 โลนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอภิยนต์จะมารีวิวนะครับตัว 2.8 Sigma 4 คันนี้นะครับไมล์นะครับคันนี้ไมล์672 โลนะครับเป็นรถของโตโยต้านะครับที่ทางบริษัทเราซื้อเข้ามานะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวนะครับผมอภิยนต์จะพา FC พาท่านผู้ชมพาผู้ติดตามนะครับรับชมรายละเอียดต่างๆไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota นะครับ Fortuner นะครับ Legender 2.8 Sigma 4 ปี 2020.21 นะครับมาในโทนของสีขาวมุกนะครับหลังคาดำนะครับไฟ ในส่วนของภายในนะครับเป็นภายในเบาะไฟฟ้าคู่นะครับพร้อมกับนะครับเบาะหนังนะครับสีดำตัดขาวนะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดนะครับของ Toyota Fortuner Legender 2.8 คันนี้ นะครับมาพร้อมกับนะครับล้อแม็กอลลอยสี two-tone ปัดเงานะครับสวยๆหรูๆนะครับสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะครับเสนอขายอยู่ที่ราคา 1,650,000 บาทนะครับ1,650,000 บาทนะครับซึ่งนะครับถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับ 100,000นะครับถึง 150,000 บาทนะครับที่สำคัญทางบริษัทยนต์เรานะครับมีรถนะครับให้ลูกค้านะครับได้เอาไปใช้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอนะครับเรามีรถนะครับเตรียมพร้อมนะครับมีรถนะครับ พร้อมส่งมอบนะครับมีรถพร้อมส่งมอบนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่ารายละเอียดต่างๆนะครับก็นะครับไม่ได้แตกต่างอะไรจากรถป้ายแดงเลยนะครับในส่วนของ warranty ศูนย์นะครับ5ปีนะครับหรือ 150,000 โลนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับไมล์แค่672 โลนะครับไมล์แค่672 โลเป็นรถ demo นะครับรถจอดโชว์ที่นะครับโตโยต้านะครับเป็นรถจอดโชว์ที่โตโยต้าทางบริษัทเพชรยนต์เรานะครับก็ นะครับทำการซื้อเข้ามานะครับเอาใจสำหรับลูกค้านะครับที่นะครับไม่อยากรอนานนะครับอยากได้รถใช้เลยนะครับอยากได้รถใช้เลยนะครับเราก็นะครับทำการซื้อเข้ามานะครับทั้งหมดประมาณรวมๆ10กว่าคันนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 7-8 คันนะครับมีทั้งตัว 2.4 และตัว 2.8 นะครับ เป็นปี 2020.21 หลังคาดำนะครับบอกเลยว่านะครับเรามีแล้วนะครับเรามีแล้วนะครับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทยนต์สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่ ซอยเสรีไทย 68 นะครับเขตมีนบุรี นะครับนี่เลยนะฮะรถสวยๆนะครับใหม่ๆนะครับ warranty ศูนย์เหลือครบๆนะครับ warranty ศูนย์เหลือครบๆนะครับคันนี้ปี 2020.21 ราคา 1,650,000 บาทนะครับเป็นตัว 2.8 Sigma 4 นะครับกล้องในส่วนของกล้องรอบคันนะครับกล้องรอบคันแล้วก็ในส่วนของเรดาร์นะครับมีเรดาร์ด้วยนะครับสำหรับตัว 2.8 นะครับ สำหรับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับก็นะครับพา FC นะครับรับชมกันเลยทีเดียวนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงการันตีแน่นอนนะครับสีขาวมุกสวยๆนะครับล้อแม็กอลลอยนะครับ เป็นสี two-tone นะครับ ช่วงล่างนะครับนี่เลย ซุ้มล้อสีสวยนะครับซุ้มล้อสวยๆเนียนๆใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับไม่มีในส่วนของรอยนะครับขี้ดินขี้ดอนนะครับเกาะอยู่ในส่วนของซุ้มล้อนะครับสภาพกิ๊บๆสวยๆเลยนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับมีโอกาสก็มาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทยนต์สำนักงานใหญ่นะครับสาขาที่1ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยเสรีไทย68เขตมีนบุรีเปิดทำการทุกวันนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับ ในส่วนของนะครับกระจกนะครับก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ LED และพร้อมกับกล้องนะครับรอบทิศทางเลยนะครับมีกล้องให้ด้วยนะครับสำหรับตัว Legender นะครับ 2.8 คันนี้นะครับไฟหน้าก็เป็นในส่วนของไฟหน้า LED เต็มระบบนะครับพร้อมกับไฟตัดหมอก นะครับเป็น LED ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับไฟเลี้ยวนะครับดูสปอร์ตหรูหราเลยทีเดียวนะครับสำหรับนะครับโฉม Legender โฉมนี้นะครับขับ4 Sigma 4นะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ให้ด้วย นะครับมีเซ็นเซอร์เกือบรอบคันเลยทีเดียว นะครับสำหรับในส่วนของด้านหน้า นะครับในส่วนของโลโก้โตโยต้าตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเรดาร์นะครับมีเรดาร์นะครับมีเรดาร์ให้นะครับพร้อมกับนะครับ กล้องหน้านะครับเติมออปชั่นเข้ามานะครับสำหรับโฉมนี้ นะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับสวยหรูหรานะครับสวยหรูหรานะครับทางบริษัทเรามีรถให้ลูกค้านะครับได้นะครับ รับกลับบ้านทันทีเลยนะครับหากลูกค้าที่ต้องการซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ผลอนุมัตินะครับสามารถรอรับรถได้เลยนะครับไม่ต้องรอรถนานถึง 2-3 เดือน 4 เดือนนะครับ นี่เลยนะครับนี่คือ นะครับ Toyota Fortuner Legender เดี๋ยวพาชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องยนต์กันนะครับขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่นะครับ นี่เลยนะครับนี่คือนะครับสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับของ Toyota Fortuner Legender นะครับนี่ขนาดผมกำลังสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ นะครับนี่คือห้องเครื่องยนต์นะครับเป็นตัว 2.8 นะครับ Sigma 4 นะครับ นี่คือรถป้ายแดงนะครับที่ทางบริษัทรถยนต์เรานะครับ นะครับ ได้ซื้อเข้ามานะครับได้ซื้อเข้ามานะครับ นี่เลยสภาพเดิมๆสวยๆกริบๆนะครับสภาพเดิมๆสวยๆกริบๆเลย นะครับ นะฮะนี่คือรถป้ายแดงเลยนะครับ นี่คือสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับ คาน่านะครับคาน่า นี่คือคาน่านะครับการันตีนะครับการันตีนะครับนี่คือรถจากศูนย์โตโยต้าสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้สามารถเช็คในส่วนของประวัติศูนย์ได้เลยนะครับการันตีแน่นอนจากเพชรยนต์นะครับรถคุณภาพรถคัสเกรดเอนะครับต้องที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับมีรถให้เลือกนะครับประมาณ300คัน นะครับซุ้มล้อสวยๆขาวๆเนียนๆสะอาดสะอ้านเลยทีเดียว นะครับในส่วนของซุ้มล้อ นะครับล้อแม็กอลลอยนะครับเป็นสีทูโทนนะครับยางปี 2020 ตรงรุ่นนะครับยางปี 2020 ตรงรุ่นนะครับในส่วนของรายละเอียด ซุ้มล้อหลังนะครับขาวๆสวยๆนะครับไม่มีในส่วนของรอยเลอะเทอะเปื้อน นะครับสะอาดสะอาดเลยทีเดียว นะครับนี่คือนะครับ ช่วงล่างนะครับช่วงล่าง คันนี้รู้สึกว่าจะมีในส่วนของนะครับ นะครับ kick sensor ให้ด้วยนะครับมี kick sensor ด้วยนะครับเอาเท้านะครับคลิกในส่วนของนะครับด้านล่างนะครับในส่วนของฝาท้ายก็จะเปิดมาเอง นะครับ นะครับอันนี้ก็จะมีกล้องหลังนะครับ ที่ฝาท้ายนะครับ นี่เลยนะครับนี่คือภายในนะครับของนะครับ Toyota Fortuner Legender นะครับภายในก็สไตล์ Toyota นะครับเบาะแถวสุดท้ายพับเก็บเข้าข้างทั้งสองฝั่งเลยนะครับสามารถเก็บสัมภาระได้นะครับกรณีที่นะครับผู้โดยสารนะครับไม่เต็มคันนะครับก็เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ นะครับจะปูนอนนะครับมีในส่วนของนะครับที่นอนก็ปูนอนได้นะครับสำหรับในส่วนของพื้นที่ด้านหลัง นะครับ นี่เลยนะครับภายในก็เป็นนะครับภายในหนังสีดำนะครับตัดด้วยสีขาวนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้นะครับในส่วนของแอร์ห้องโดยสารทั่วถึงแน่นอนนะครับ นี่เลยนะฮะ สภาพสวยๆกริบๆเลยนะครับนี่คือรถ นะครับ ป้ายแดงนะครับที่ทางบริษัทยนต์เราซื้อเข้ามานะครับเป็นรถที่จอดโชว์นะครับรถนะครับไม่ได้ขับอะไรเลยนะครับเป็นรถที่จอดโชว์ตามโชว์รูมต่างๆหรือนะครับตามที่เขาออกโชว์รูมต่างๆนะครับก็จะเอาไปจอดโชว์นะครับทางบริษัทยนต์เราซื้อเข้ามานะครับให้ลูกค้าผู้บริโภคนะครับได้เลือกชมเลือกใช้กันนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากรอรถนานๆแล้วก็นะครับราคาถูกกว่าป้ายแดงอย่างแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆนะครับ 100,000 ถึง 150,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของภายในกันเลย นะครับภายใน นะครับคันนี้ก็ เป็นในส่วนของนะครับ นะครับกุญแจ Smart Keyless ด้วยนะครับสามารถสัมผัสหรือว่ากดนะครับถ้ากุญแจอยู่ในรัศมีนะครับที่ใกล้นะครับก็สามารถล็อกรถนะครับโดยที่นะครับไม่ต้องกดกุญแจนะครับกดจากประตูได้เลยนะครับในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับคันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเป็นออโต้นะครับเป็นออโต้นะครับพร้อมกับนะครับออปชันต่างๆนะครับอยู่ที่ในส่วนของฝั่งควบคุมนะครับด้านขวานะครับ นี่ในส่วนของรอยซีลต่างๆนะครับอยู่ครบๆนะครับยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับเปิดออกมาเนี่ยนะครับกลิ่นรถใหม่เนี่ยคือหอมออกมาเลยนะครับมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับกระจกไฟฟ้าเอ้ยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับได้8ทิศทางนะครับเบาะสวยๆสปอร์ตสปอร์ตนะครับเป็นสีดำตัดขาวแบบนี้ นะครับนี่คือภายในของ Toyota Fortuner Legender 2.8 Sigma 4 ปี 2020.21 นะครับสีขาวหลังคาดำคันนี้นะครับในส่วนของตัวรองหัวนะครับออกแบบได้ค่อนข้างสวยงามและสปอร์ตมากๆนะครับเดินด้วยนะครับด้ายขาวนะครับเดินด้วยด้ายขาวตะเข็บเดียวนะครับสภาพสวยกริบเลยนะครับเบาะตึงๆสวยๆใหม่ๆนะครับเป็นรถนะครับป้ายแดงนะครับเป็นรถป้ายแดง นะครับเดี๋ยวพาชมในส่วนของนะครับ ออปชั่น ต่างๆนะครับนี่คือนะครับหน้าปัดนะครับไมล์678 โลนะครับไมล์678 โลนะครับ นี่คือ นะครับหน้าปัดนะครับพวงมาลัยนะครับ ก็มีในส่วนของเกียร์มือให้ด้วยนะครับ พร้อมกับนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับออปชันต่างๆนะครับ สามารถสัมผัสนะครับได้จากปลายนิ้วมือเราเลยนะครับ ไม่ต้องละสายตานะครับ ไปเอื้อมกดนะครับ ตรงวิทยุอีกแล้วนะครับสำหรับนะครับ Toyota Fortuner เราก็มีในส่วนไหนมีในส่วนของออปชันต่างๆ ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับ มีตัวล็อกคันเร่งให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ออปชันเยอะนะครับออปชันเยอะเลยทีเดียวนะครับคันนี้ นะครับออปชันเยอะนะครับ ในส่วนของคันนี้ก็จะมีเรดาร์หน้านะครับ พร้อมกับกล้องนะครับ พร้อมกับกล้องนะครับ360 องศานะครับ รอบทิศทางของรถเลยนะครับ สามารถปรับมุมได้นะครับ นี่เลยนะครับ จะปรับเป็นมุมเดียวนะครับ 360 เห็นในส่วนของตัวรถหลังคารถนะครับ รอบคันเลยทีเดียวนะครับ สามารถเลือกมุมได้ นะครับ สามารถเลือกมุมได้เลยนะครับ นี่เลยนะฮะแล้วแต่เราถนัดเลยนะครับ เลือกมุมได้นะครับ หรือว่าจะแบ่งเป็น 2 จอก็ได้ นะครับสำหรับออปชันต่างๆนะครับแอร์ก็เป็นแอร์2ระบบนะครับ เป็นทั้งในส่วนของ manual และออโต้ นะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับ ก็จะมีในส่วนของนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถนะครับเอาโทรศัพท์ไปวางนะครับ เอาโทรศัพท์ไปวางตรงนี้นะครับ เป็น iPhone นะครับ สามารถชาร์จได้เลย นะครับ ลูกเล่นต่างๆ ที่วางแก้ว นะครับ นี่เลยนะฮะกดเด้งเลยนะครับ คันนี้นะครับก็เป็นนะครับทั้งในส่วนของเกียร์ออโต้และเกียร์มือได้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของออปชันต่างๆนะครับค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับ มีโหมดต่างๆนะครับ ให้เล่นเยอะแยะนะครับ พร้อมกับนะครับนี่เลยนะครับสวิตช์ต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นในตัวส่วนของตัวกันลื่นนะครับ นี่คือคอนโซลนะครับ สภาพคอนโซล นะครับ ลึกกว้างใหญ่ยาวนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่เลย นะฝาคอนโซลสภาพสีสวย นะครับ เดินด้วยด้ายขาวนะครับ ดูทรงสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยนะครับคันนี้นะครับก็มีสำเนานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถนะครับนี่เลยจาก Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ จดทะเบียน นะครับจดทะเบียนมัน นะครับ จดทะเบียน 24 สิงหา 64 นะครับ จดทะเบียน 24 สิงหา 64 นะครับ เป็นรถนะครับ จากบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ ขณะนี้นะครับกำลังจะโอนเป็นของบริษัทยนต์นะครับ อยู่ในช่วงการดำเนินการโอนอยู่นะครับสำหรับรถทุกคันนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ จะต้องโอนเป็นของเพชรยนต์ทุกคันนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็สามารถ เก็บนะครับ ในส่วนของเครื่องดื่มได้นะครับ สามารถนะครับรักษาอุณหภูมิความเย็นได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ นี่เลย มีการในส่วนของหุ้มหนังนะครับ หุ้มหนังมาอย่างดีสวยนะครับสปอร์ต เลยทีเดียวนะครับ กระจกนะครับก็เป็นกระจกนะครับออโต้ตัดแสงนะครับ สามารถนะครับปรับได้นะจะเป็นออโต้หรือจะเป็น manual ก็ได้นะครับสำหรับในส่วนของกระจก นะครับ ดูในส่วนของม่านบังแดดนะครับ นี่เลย นะครับ ม่านบังแดดก็นะครับหรูหรานะครับ สามารถนะครับเปิดจากตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟนะครับ ติดนะครับ โดยที่เรานะครับ ไม่ต้องกดนะครับ แค่นะครับ เลื่อนจากนะครับ ตัวเปิดกระจกนะครับ ไฟก็จะเปิดปิดเองได้เลยนะครับ จะมีในส่วนของนะครับออปชันนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ เปิดกระจกนะครับ ไฟติดนะครับ ปิดกระจกไฟดับนะครับ สำหรับออปชันนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของนะไฟแสงสว่างนะครับ ก็เป็น LED นะครับ เป็น LED สีขาวนะครับ แล้วก็มีในส่วนของที่เก็บแว่นนะครับ ค่อนข้างหรูหราเลยทีเดียวนะครับ 1,650,000 บาท ปี 2020.21 นะครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender 2.8 Sigma 4 นะครับ ออปชั่นครบๆนะครับ ภายในหรูหรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวนะครับ สามารถนะครับปรับทั้งในส่วนของขับ 2 ขับ 4 นะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของ Sigma 4 ได้นะครับ มีในส่วนของออปชันนะครับ ขึ้นทางชันลงทางชันให้ด้วยนะครับ จะอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามนะครับคันนี้นะครับนี่เลยนะครับ ป้ายสคบนะครับ เรามีนะครับ ป้ายสคบเรามีนะครับ บอกหมดเลยนะครับ เป็น Toyota Fortuner 2.8 นะครับ Sigma 4 นะครับ ราคา1,600,000นะครับ1,650,000 บาทนะครับ รถปี 2020.21 นะครับ ไมล์นะครับ 672 โลที่มาวันแรกนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เป็นเครื่องดีเซล นะครับ นี่คือใบสบคนะครับ สลากรถยนต์ที่ใช้แล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องมีนะครับ เพราะบริษัทเราจดเป็นในรูปแบบบริษัทนะครับ ได้รับนะครับการ นะครับสมาคมนะครับ เข้าสู่สมาคมรถมือสองนะครับ เข้าสู่สมาคมรถมือสองเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนของนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังห้องโดยสารกันนะครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender นะครับ 2.8 Sigma 4 คันนี้ นะครับ นี่เลยนะฮะ ด้านหลังก็กว้างนะครับ ด้านหลังกว้างเลยทีเดียว นะครับ ด้านหลังกว้าง นี่เลยนะครับ ก็มีในส่วนของนะครับ ทั้งสามตัวที่นะครับ สามารถควบคุมแอร์จากในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังได้ ทั้งในส่วนของออโต้ระบบเปิดปิดนะครับ ไฟเฟยก็เป็นในส่วนของไฟ LED สีขาวนะครับ ให้แสงสว่างนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็จะมีในส่วนของแอร์นะครับ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ แถวกลางนะครับ ให้ทั้งในส่วนของฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของนะครับ แถวสุดท้ายนะครับ ก็จะมีในส่วนของแอร์นะครับ ในส่วนของด้านหลังแอร์นะครับ ให้เพิ่มเติมด้วย นะครับ กว้างนะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถนะครับ รถยนต์7ที่นั่งนะครับ เบาะก็สปอร์ตสวยนะครับ ทั้งห้องโดยสารเลยนะครับ เป็นเบาะสีดำตัดสีขาวนะครับ เดินด้วยด้ายขาวตะเข็บเดียว สภาพสวยๆกริบๆเลยนะครับ คันนี้นะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์ นะครับ ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ 150,000 โลนะครับ หรือ 5 ปีนะครับ หรือ 5 ปี นะครับ หลังคาดำนะครับ เป็นหลังคาดำนะครับสำหรับ Toyota นะครับ Fortuner นะครับ Legender 2.8 Sigma 4 ปี 2020.21 นะครับ คันนี้เสนอขายอยู่ที่ราคา 1 ล้านนะครับ6แสนนะครับ50,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้ที่ผมหมัดเพชรยนต์ 082 นะครับ 510 4405 นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีคำแนะนำยินดีรับใช้ลูกค้านะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับของประเทศไทยนะครับ ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ ทางบริษัทยนต์เรามีนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ marketing นะครับเซ็นไฟแนนซ์นะครับทุกจังหวัดเลยนะครับสำหรับทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอภิยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ